เออ
ได้ไหมหมดแล้ว
รักเด็กจะตายใช่ป่ะ
อ๋อ คุณที่ลุงแม็กทำงานอยู่
อ๋อ
พี่เขาบอกหนูกูยังไม่ได้พูดอะไรบอกลุงแม็กทำงานอยู่
อ๋ออย่าเสียงดังอย่าเสียงดัง
จากก้านในย่านนี้อ่ะ เขาเขา อย่างเงี้ยน้องเขาไปเจอเสื้อที่เหมือนลุงพลใส่ใช่ป่ะเขาบอกว่าคุณแม่น่าซื้อให้ลุงแม็กใส่จะได้เหมือนลุงพล มึงคิดดูเหอะว่าขนาดไหนอ่ะ
น่ารักป่ะ น่ารักไหมกลัว
เออได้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 เลิกกลัวทีเนาะ อ๋อตอนนั้นมันกระโดดอ๋อตอนนั้นมันกระโดดเหรอลูกอ๋อ
กระโดดนี่ตอนนี้ก็กระโดดเหมือนกัน กระโดดเล่นด้วยไง
มันเล่นด้วยลูกมันไม่กัดหนู
มันเด็กไงมันก็อยากเล่น
เออมันกระโดดเล่นด้วย
ไม่ทำลูกน้องดึงอยู่
ไม่การ มันกระโดดเล่นด้วย
มันอยากเล่น แต่มันกระโจนเขาไม่ได้ถ้าปล่อยมัน มันกระโจนแน่ๆเลย
แน่นอน
ตัดหน้าตัดหน้าพาวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะกลายเป็นกลัวเข้าไปอีก
ใช่เดี๋ยวกลัวเขาไปอีก
เดี๋ยวกลัวเข้าไปอีกเออเล่นกับพี่อันนี่แหละ
กลัวไม่ว่า
พี่อันพี่อันไม่กลัวพี่อันไม่กลัว
กลัวไปตัดหน้าล้มแขนหักขาหัก
มันต้องเด็กโตกว่านี้หน่อยมันถึงจะกระโดดได้
สาเพลิน
สงสารพาเพลินปล่อยไม่ได้
พาไป ต้องกระโจนก่อนแน่เลยเดี๋ยวนี้ว่าน้องปล่อยหนูดิ ไม่ยาวหน่อยยาวหน่อยยาวหน่อยอยากได้สุด อันหนูเอาลูกบอลมาให้พอนันเลยลูก อันน้องไม่กลัวพาเพลิน้แล้วแล้ว
กลัวแล วไม่กลัวแล้วเออ
แล้วเราโอ้นั่นไปนั่นนั่นเร็วๆเขาถ่ายอยู่เร็ว
เออ โอ้ย ไม่กลัวแล้ว อ่ะน้องอันยิ้มด้วยอ่ะเอาใหม่เอาใหม่เอานิ่งนิ่งภาพนิ่งด้วย
ยิ้มนะเอาเอามิวด้วยมิวด้วยลูก
เออน้องมิวด้วยโอเค สวยค่ะจะส่งให้ให้ยายอ้อยในในไลน์นะ โอ้โห
บอกแล้วไม่ทันนะว่าน้องดึงอยู่มันไม่ทันแล้วลูก
<laughs>
อ๋อ ด้านนี้นะด้านนี้ หนูกลับบ้านเลยใช่ป่ะหนูไม่ได้นอนนี่ใช่ป่ะอัน น้องดึงอยู่ มันออกค่ะมันออกคนเอาเอาเอาลูกบอลมาเอาลูกบอลมาลูกเอาลูกบอลมา
ครับใช่เดี๋ยวก็เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชนล้ม
ขนาดนั้น
แรงมันเยอะพาเพลินอ่ะ
เอาเอาเอาลูกบอลมาให้พาเพลินหน่อยเมล โอ้ยดูตาโห
มันกลัวที่ไหนล่ะพาเพลินอ่ะ นั่นนั่นนั่น ไปกวนพี่เต้เขาเดี๋ยวเหอะ
ดูในคอเว้ย
เออ
ดูดูมันดูมันพี่เฮ้ยเฮ้ยไม่เอามาฝาก
เฮ้ยขนมขนมขนม
พาเพื่อน
กวนตีนอะไรของมันโอ้
นะเอ
โอ้กำลังถ่ายคลิปปิดกระโปรงดี
เป็นไงรักกันเพื่อนกันเห็นไหมเพื่อนกันตั้งแต่วันแรกที่เจอกัน
ไปรับในสนามบิน
เออรับกันสนามบินด้วยเห็นไหมตัวเท่ากันแล้วอะ
แต่ตัวเท่าครึ่งนึงนะ
เดี๋ยวคราวหน้าป้าพามามันก็จะโตกว่านี้นะน้องอัน
ตอนนั้นน้องอันอุ้มได้เลยนะ
เออแต่น้องอันอุ้มได้เลยอะ
อุ้มไม่ได้หลังหักเลย
เนี่ยถ้าไปส่งจะจะควงไปหาไม่อันนะ
ใช่ใช่ไม่ได้น้องอันตัวเล็กเลยตอนเนี้ยต้องล่ามมาอย่างเงี้ยแหละ โอ้โห
กันวัยเดียวกัน
เออ
โตไว้โตก็
อืม นิ่งได้ไว้ค่ะเพลิน
อยากออกอยากเล่นอยากเล่น น่ารักว่ะน่ารักจริงว่ะโอ้ แล้วพี่พี่โบถ่ายลง
<laughs>